อ่ะมาตอนที่5แต่ต้องบอกว่า หลังจากตอนนี้นะคะ ก็ต้องรอไปอีกพักใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนไม่ต้องด่าแอดนะ <laughs> เพราะว่ามันยังไม่มีเนื้อหาให้มาสปอยนะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้คือตอนที่ 5/1 ละกัน คือเนื้อหามันยังไม่ครบนะคะสำหรับเรื่องนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนทิ้งท้ายยาวๆสำหรับใครที่ผ่านมาฟังแบบข้ามๆหรือว่าไม่ได้ฟังตอนไหนก็ย้อนกลับไปฟังได้นะคะ ระหว่างที่รอเนาะ ค่ะ คุณปราบ มีนก็เรียกปราบเสียงแผะ ไม่ใช่ ค่ะค่ะค่ะอะค่ะค่ะค่ะอะไรอย่างนี้คือแบบฟีลเสียงติดอ่างอะค่ะคนปราบ มีนก็เรียกปราบเสียงแผ่วใจของเขาก็ตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม ฮึมึงกล้ามากนะ ที่ขัดคำสั่งกู ปราบก็พูดเสียงเข้มพร้อมกับเดินมาหามีนทำให้มีนผงะถอยหลังด้วยความหวาดหวั่นแต่ปราบก็ก้าวยาวไม่กี่ก้าวก็ดึงตัวของมีนเขาจับเส้นผมที่ท้ายทอยของมีนไว้เต็มกำมือทำให้มีนหน้าหงายไปเล็กน้อย ผมเจ็บ มีนก็พูดเสียงสั่นๆพร้อมกับจับแขนของปราบไปด้วย กูบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามมึงไม่เหยียบที่งานพ่อกู ปราบก็ตวาดเสียงเข้ม มีนก็น้ำตาไหลลงมา ผมแค่อยากจะมาลาท่านเป็นครั้งสุดท้ายมีนก็พูดเสียงสะอึกสะอื้น มึงจะมาหาพ่อกูได้ก็ต่อเมื่อมึงลากคอพ่อมึงมาด้วยเท่านั้น ปราบก็ตวาดออกมาอีกพร้อมกับกัดฟันกรอดก่อนจะปล่อยมือออกจากเส้นผมของมีนแล้วลากแขนมีนไปที่รถเขาเหวี่ยงมีนไปกระแทกกับตัวรถทำให้มีนเบ้หน้าด้วยความเจ็บ ขึ้นรถปราบก็ตะคอกมีนก็เม้มปากร่างกายสั่นระริกก่อนจะเปิดประตูขึ้นไปนั่งแต่โดยดีปราบก็เสยผมด้วยความหงุดหงิดจริงๆเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามีนมาที่งานแล้วหลบอยู่แต่เขาไม่ว่างพอที่จะมาจับมีนจนเสร็จสิ้นงานเขาก็ทำทีออกจากงานไปแต่เขาก็กลับรถกลับมาดักรอมีนอีกรอบปราบขึ้นมาบนรถแล้วขับออกไปในทันทีมีนก็นั่งกุมมือตัวลีบติดกับประตูสลับกับยกมือมาเช็ดน้ำตาพยายามจะไม่สะอื้นออกมาให้ปราบรำคาญปราบก็ปลายตามองมีนพร้อมกับมีเสียงหึมหำในลำคอปราบก็ขับรถไปเรื่อยๆซึ่งไม่ใช่ทางไปคอนโดและเหมือนว่าปราบจะออกนอกกรุงเทพ คุณปราบจะไปไหนหรอครับ มีนก็ถามเสียงแผ่ว นั่งเงียบๆไปซะ ปราบก็พูดเสียงดุ มีนจึงได้แต่นั่งเงียบระหว่างทาง ท้องของมีนก็ร้องโครกคราก เพราะเจ้าตัวไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เที่ยง จนตอนนี้มันเย็นมากแล้ว ปราบก็ส่งเสียงจิ๊จ๊ะออกมาจากลำคอ มีนก็หน้าแดงด้วยความอาย แต่ก็ไม่กล้าขอให้ปราบพาแวะกินข้าว มีนก็นั่งมองออกไปนอกรถก็เริ่มเดาได้แล้วว่าปราบกำลังพาเขาไปบ้านพักตากอากาศที่ปราณบุรี เพราะเขาเคยไปที่นั่นหลายครั้งในช่วงที่ความสัมพันธ์ยังคงดีอยู่ ปราบก็ขับรถไปโดยไม่พูดอะไร จนมีนรู้สึกคอแห้งเพราะไม่ได้ดื่มน้ำเลย แถมยังร้องไห้ออกมาด้วย เขาก็เหลือบมองปราบเล็กน้อย คุณปราบครับ มีนก็เรียกปราบเสียงแผ่ว ปราบก็ปลายตามองแต่ไม่พูดอะไร แต่มีนก็รับรู้ได้ว่าปราบให้เขาพูดต่อได้ ผมขอแวะร้านสะดวกซื้อ ซื้อน้ำกับขนมปังกินหน่อยได้ไหมครับ มีนก็พูดบอกออกมา วุ่นวายชิบ ปราบก็สบถแต่เขาก็ชะลอรถจนเจอปั๊มน้ำมันที่มีร้านสะดวกซื้อ ปราบก็เลี้ยวเข้าไป กูจะเติมน้ำมัน มึงจะไปซื้ออะไรก็ไปอย่าช้า ปราบก็พูดขึ้นเสียงแข็งๆ มีนก็ตอบรับกลับไปเบาๆ จนรถจอดเพื่อเติมน้ำมัน มีนก็ลงจากรถตรงไปที่ร้านสะดวกซื้อในทันที เขาเลือกซื้อน้ำและขนมปังมากิน และซื้อมาเผื่อปราบด้วย ส่วนปราบนั้น เขาอยู่ในรถก็โทรหาบอดี้การ์ดของตัวเอง ซึ่งบอดี้การ์ดของเขานั้นขับรถตามมาอยู่ห่างๆ เพราะตอนที่ปราบจะไปดักรอเจอมีน เขาได้สั่งชวินเอาไว้แล้วว่าจะพามีนไปที่ไหน และให้ชวินกับบอดี้การ์ดอีกสองคนขับตามมา เมื่อพูดคุยกับชวินเรียบร้อยแล้ว เติมน้ำมันเสร็จแล้ว มีนก็ออกจากร้านสะดวกซื้อแล้วมาขึ้นรถทันที ผมซื้อน้ำมาให้คุณด้วย มีนก็พูดเสียงแผ่ว พร้อมกับวางขวดน้ำลงในช่องวางแก้ว จะกินอะไรก็กิน อย่าให้หกใส่รถกู ปราบก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา มีนจึงค่อยๆแกะขนมปังกินอย่างช้าๆ ระมัดระวังไม่ให้ร่วงหล่นลงบนรถของปราบ ปราบก็ขับรถไปเงียบๆ ตอนรถติดไฟแดงปราบก็หยิบขวดน้ำที่มีนซื้อให้ขึ้นมาเปิดกิน มีนที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่าใจมันพองขึ้นนิดหน่อย เพราะปราบไม่ได้รังเกียจน้ำที่เขาซื้อมา หลังจากกินขนมปังเสร็จ มีนก็นั่งเงียบๆไม่ได้พูดอะไรให้ปราบไม่พอใจ และด้วยความที่ร้องไห้มาก่อนหน้านี้มันทำให้มีนรู้สึกง่วง เขาจึง พลอยหลับไป ปราบหันมามองด้วยความหงุดหงิดแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว และอีกไม่ไกลก็จะถึงบ้านพักตากอากาศของครอบครัวปรินทร์ชัย ปราบก็เลี้ยวเข้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน อีกครั้ง และมีน ก็ตื่นขึ้นมาแล้ว จะไปเข้าห้องน้ำ ก็เข้าซะตอนนี้ ปราบก็พูดขึ้น มีนที่อยากเข้าห้องน้ำพอดีเลย จึงลงจากรถ เขาก็มองไปรอบๆ ก็พอจะจำได้ว่าเป็นปั๊ม ที่ถึงก่อนจะถึงบ้านพักตากอากาศ มีนก็เข้าห้องน้ำอย่างรวดเร็ว และเมื่อออกมาจากห้องน้ำอีกที ก็มองหารถของปราบไม่เจอ คุณปราบจอดรถตรงไหนกันนะ มีนก็พูดกับตัวเอง เขาก็เดินวนหารถของปราบในปั๊มน้ำมันก็ไม่เจอ ทำให้เขาเสียใจไม่น้อย ถึงแม้ว่ายังมีผู้คนเข้าออกปั๊มอยู่ เพราะมันไม่ได้ดึกมาก แต่เขาก็รู้สึก หวาดหวั่นอยู่ดี ตูด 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 ไม่ทันที่มีนจะโทรหาปราบ มือถือของเขาก็ดังขึ้น และคนที่โทรเข้ามาก็คือปราบ มีนกดรับสายในทันที คุณปราบครับ อยู่ตรงไหนครับ มีนก็ถามขึ้น กูขับรถออกมาแล้วอะ ปราบก็ตอบกลับ ทำให้มีนใจวูบลงทันที แล้วผม มีนก็พูดอะไรไม่ออก อีกไม่ไกลก็ถึงบ้านพักแล้ว มึงเดินมาแล้วกัน ไม่ต้องเรียกให้ใครมาส่งเด็ดขาด มึงน่าจะจำทางได้อยู่แล้วนี่ ปราบก็พูดด้วยน้ำเสียงกดดัน ซึ่งมีนรับรู้ได้ทันทีว่าปราบตั้งใจจะให้มีนเดินไปที่บ้านพักตากอากาศด้วยตัวเอง มีนก็เม้มปากนิดๆ กลืนความน้อยใจลงไป ได้ครับ มีนก็ตอบรับเสียงแผ่ว ก่อนที่ปราบ จะตัดสายไป มีนก็เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อน้ำเอาไว้ดื่ม ยังดีที่เขาใส่รองเท้าผ้าใบมา จึงสามารถเดินได้ไม่ลำบากนัก แต่ทางก็ใช่ว่าจะใกล้ มีนก็กดแผนที่เพื่อดูว่าต้องเดินอีกกี่กิโล ก็พบว่าต้องเดินอีก5 กิโล จะว่าไกลก็ไกล จะว่าไกลก็ไกล มีนก็หายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะออกเดินจากปั๊มน้ำมัน เพื่อตรงไปยังบ้านพักตากอากาศ ทางที่มีนต้องเดินไปก็จะเปลี่ยวเป็นช่วงๆ เพราะต้องเข้าซอยและ มีบ้านคนกระจายอยู่ มีนก็เดินบนทางเท้าและริมถนนไปเรื่อยๆ และมีบางช่วงที่ ต้องเดินริมถนนเลียบชายหาด ยังดีที่พอมีไฟข้างถนน ให้ความสว่างบ้าง มีนก็เดินไปเรื่อยๆ สายลมจากทะเลก็พัดกระทบใบหน้า เขาก็หยุดพักดื่มน้ำเป็นระยะ เพราะปกติไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยนัก แต่เขาก็อดทนเดินไปเรื่อยๆ จนสังเกตว่ามีรถขับตามเขาอยู่ห่างๆ และมีนก็ใจเต้นแรง เมื่อคาดเดาว่าคนที่ขับรถตามมาน่าจะเป็นปราบ ทำให้มีนอุ่นใจขึ้น ซึ่งมีนนั้นคิดถูกจริงๆ ปราบขับรถตามมีนอยู่ห่างๆ โดยมีบอดี้การ์ดของเขาตามอยู่ด้านหลัง ชวินไม่เข้าใจปราบเหมือนกันว่าทำไมต้องมาทำแบบนี้ แต่เขาก็พูดอะไรไม่ได้ ปราบขับรถตามมีนพร้อมกับโทรคุยงานกับเพื่อนไปด้วย และระหว่างนั้นเขาก็เห็นมีมอไซค์วัยรุ่นชายสองคน ขับรถไปใกล้ๆมีนที่เดินอยู่คนเดียว ผา เดี๋ยวกูโทรกลับ ปราบก็พูดพร้อมกับตัดสายเพื่อนก่อนจะกดโทรหาชวิน ครับบอส ชวินก็รับสายอย่างรวดเร็ว ไปดูมีน อย่าให้ใครมาวุ่นวายกับการเดินของมัน ปราบก็พูดขึ้น ชวินก็รับคำก่อนจะขับรถแซงรถของปราบไป ทางฝั่งของมีนนั้นเขาก็เดินไปเรื่อยๆและได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาชะลอใกล้ๆ จึงหันไปมอง น้องทำไมมาเดินคนเดียวล่ะ ให้พี่สองคนไปส่งไหม เสียงของชายหนุ่มที่ซ้อนถามขึ้นพร้อมกับมองมีนด้วยสายตายิ้มๆ ไม่เป็นไรครับ ผมเดินไปบ้านพักใกล้จะถึงแล้ว มีนก็ตอบกลับ เขาได้กลิ่นเหล้าจากชายทั้งสองคนโชยมา จะเดินทำไมให้เหนื่อยไปกับพวกพี่นี่แหละ ชายหนุ่มคนขับก็พูดชักชวน มีนรู้สึกได้ว่าทั้งสองคนไม่น่าไว้วางใจ ถึงไว้ใจได้เขาก็ไม่ไปด้วยอยู่ดี เพราะเขาไม่อยากทำให้ปราบโกรธที่ขัดคำสั่ง ขอบคุณครับ แต่ผมเดินได้ ผมอยากเดินรับลม มีนก็ตอบกลับอย่างสุภาพ งั้นเดี๋ยวพี่เดินเป็นเพื่อนเอาไหม ชายหนุ่มที่นั่งซ้อนท้ายด้านหลังก็พูดพร้อมกับให้เพื่อนจอดรถเพื่อลงมาหามีน แต่ไม่ทันจะได้พูดหรือทำอะไร ก็มีรถยนต์มาจอดเทียบข้างๆ ชายหนุ่มทั้งสองข้างรวมทั้งมีนก็หันไปมอง มีนจำได้ว่าเป็นรถของบอดี้การ์ดปราบ เขาจึงหันไปมองด้านหลังก็เห็นรถอีกคันซึ่งน่าจะเป็นรถของปราบจอดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ชวินก็ลดกระจกลงมามองชายทั้งสองคนก่อนจะเอาอุปกรณ์ออกมา อย่ามายุ่งกับผู้ชายคนนี้ จะไปไหนก็ไปซะ ชวินก็พูดเสียงนิ่ง ชายหนุ่มทั้งสองก็ตาโตด้วยความตกใจรีบขี่มอไซค์หนีไปทันที มีนก็มองชวินด้วยความสงสัย เดินต่อเถอะ ถ้าไม่อยากให้บอสอารมณ์เสีย ชวินก็พูดแค่นั้น แล้วเขาก็ขับรถ ย้อนกลับไปหาปราบเพื่อขับรถตามหลังปราบอีกที มีนก็มองรถทั้งสองคันด้วยความรู้สึกหลากหลายใจอยากจะถามว่าปราบทำแบบนี้ทำไมแต่ก็ไม่กล้าอยู่ดี มีนก็ถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนจะเดินต่อไป แต่ครั้งนี้เขาเดินด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งกว่าตอนแรก เพราะรู้ว่ายังไงก็มีคนคอยดูแลเขาอยู่ห่างๆ มีนจึงเดินไปและมองเหม่อไปที่ทะเลยามค่ำคืนไปด้วย เสียงคลื่นที่ซัดเข้าหาชายฝั่ง มันช่วยขับกล่อมความเจ็บหน่วงในใจลงได้บ้าง มีนเริ่มรู้สึกเจ็บเท้าและปวดขาจึงหยุดพักและนั่งบีบขาตัวเองเป็นระยะ ซึ่งตอนที่มีนหยุดเดินรถของปราบกับบอดี้การ์ดก็หยุดไปด้วย ปราบก็นั่งมองมีนในรถตลอดเวลา มีนก็เดิน เขาก็ขับไปเรื่อยๆตามมีนไป พอมีนหยุดเขาก็ชะลอรถหยุดตาม และอีก500เมตรก็จะถึงบ้านพักแล้ว ปราบจึงโทรบอกชวินให้ตามหลังมีนไป ส่วนปราบก็ตรงไปที่บ้านพักตากอากาศทันที มีนที่เห็นรถของปราบขับแซงไปก็รู้ว่าปราบคงไปรอที่บ้านพักก่อน เพราะรถของบอดี้การ์ดยังอยู่ด้านหลัง มีนก็แข็งใจเดินจนถึงบ้านพักตากอากาศของครอบครัวปราบ รถของปราบก็จอดอยู่บ้านพักหลังนี้เป็นบ้านสองหลังนะ บ้านหลังนี้ อยู่ติดทะเลและมีสระว่ายน้ำ มีนก็เดินเข้าไปด้านในบริเวณบ้าน พอประตูรั้วเปิดรอไว้แล้ว รถของปราบก็จอดอยู่ มีนก็ทรุดตัวลงนั่งที่เก้าอี้ พร้อมกับถอดรองเท้าผ้าใบออกเพื่อดูเท้าตัวเองก็พบว่าเท้ามีรอยแดงจากการเดินและเสียดสี และบวมขึ้นเล็กน้อย ก่อนที่จะลุกเดินไปหาปราบอย่างเชื่องช้า ส่วนปราบก็ยืนดูดบุหรี่อยู่ที่ริมสระว่ายน้ำพร้อมกับมองออกไปที่ชายหาดตอนกลางคืน คุณปราบครับ มีนก็เรียกปราบเสียงลังเล ปราบก็ไม่ได้พูดอะไรและยังคงยืนหันหลังให้มีนอยู่ ปราบใจเย็นลงก็ตอนแรกบ้างแล้ว หลังจากขับรถตามมีนมาเรื่อยๆและได้คุยงานกับเพื่อน คืนนี้เขาจะค้างที่นี่ใช่ไหมคะ คืนนี้เราจะค้างที่นี่ใช่ไหมครับ ปราบก็ตอบรับในลำคอ แต่พวกเราไม่ได้เอาเสื้อผ้าติดมาเลย มีนก็บอกออกมาอีก แต่ปราบก็ไม่ได้พูดอะไร ผมขอไปห้องน้ำก่อนนะครับ มีน เมื่อปราบไม่ตอบนางก็พูดต่อ และแยกอยากจะไปแช่เท้าเพราะตอนนี้ปวดขามาก ปราบก็ตอบรับสั้นๆ มีนจึงค่อยๆเดินเข้าไปในบ้าน บ้านหลังนี้มีอุปกรณ์หลายอย่างครบครันและสะอาดสะอ้านอยู่เสมอ เพราะมีคนเข้ามาทำความสะอาดเป็นประจำ มีนก็เอากะละมังใบเล็กๆเข้าไปในห้องน้ำ เปิดน้ำอุ่นใส่แล้วก็เอาเท้าลงไปแช่ มีนก็ถอนหายใจออกมาเบาๆเมื่อรู้สึกสบายเท้าขึ้นมาบ้างแล้ว มีนก็ใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำสักพักใหญ่ๆ พลางคิดไปด้วยว่าคืนนี้คงต้องใส่ชุดเดิมไปก่อนแน่ๆ เมื่อแช่เท้าเสร็จแล้วมีนก็เดินออกมาหาปราบอีกครั้ง ก็ยังคงเห็นปราบนั่งอยู่ที่เก้าอี้อาบแดดริมสระน้ำ มีนจึงเดินเข้าไปหา และเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังดื่มเหล้าอยู่ คุณปราบหิวไหมครับ ผมจะทำอะไรให้กิน มีนก็ถามขึ้นเพราะห่วงอีกฝ่ายที่ไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากน้ำ มีนมั่นใจว่าคนอย่างปราบคงกินแค่มื้อเช้ามาก่อนหน้านี้ และยุ่งอยู่กับงานฌาปนกิจคงยังไม่ได้กินอะไร และมีนก็มั่นใจด้วยว่าในครัวหลังนี้คงต้องมีของสดให้ทำอาหาร เพราะถ้าปราบจะมาที่นี่ ปราบก็คงจะโทรบอกคนดูแลแล้วแหละ ทำอะไรง่ายๆ อย่าช้านัก ปราบก็พูดเสียงนิ่ง มีนก็ยิ้มออกมาน้อยๆก่อนจะรีบเดินไปที่ครัว ถึงแม้ว่าจะแช่เท้ามาบ้างแล้ว แต่ก็ยังคงมีอาการปวดอยู่ มีนก็อดทนต่อความเจ็บปวดนั้น มีนก็เปิดประตูเข้าไปในห้องครัวแล้วเปิดตู้เย็นก็เห็นของสดแช่อยู่พอสมควร มีนก็มองแล้วคิดว่าถ้ารอหุงข้าวเสร็จก็คงต้องใช้เวลาพอสมควร จึงตัดสินใจทำสุกี้แห้งใส่วุ้นเส้น มีนก็เตรียมของอย่างคล่องแคล่ว และมีนก็ทำค่อนข้างเยอะเผื่อบอดี้การ์ดอีก3คนด้วย และเมื่อทำเสร็จก็ตักใส่จานให้กับปราบกิน ทุกคนคะสำหรับตอนที่ 5/2 นะคะ ต้องรออีกสักพักเลยนะ และตอนอื่นๆต่อจากนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันยังไม่มีเนื้อหาให้มาสปอยนะคะ ต้องอดทนรอฟังซ้ำๆไปก่อน